ช่วงโชว์รูมโชว์ฮาตอนกำนันช่วยด้วย
นี่มันอะไรกันเนี่ยนี่อีโด นี่จะให้ฉันกับกำนันนี่นั่งรอผู้จัดการอีกนานไหมเนี่ยทำไมโทรนัดแล้วยังไม่รีบมาต้อนรับอ่ะ
นี่คะมาแล้วค่ะ
เอามาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
คนนี้เหรอคุณอาทิตย์หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นผู้จัดการยูซู
ใช่ฮะ
เอาสวัสดีสวัสดีนี่กำนันนั่งรอนานแล้วเนี่ยคุณต้อนรับกำนันหน่อย
สวัสดีครับท่านกำนัน
ไปไหนมาจ๊ะไม่สบายหรอ
ผมเหรอครับ ผมก็เป็นคนที่เล่นตลกและมุกแป๊กแต่ผมก็ไม่ท้อนะครับผมพยายามเต็มที่ครับ
เล่นแล้วไม่ตลกหรอ
ใช่
หรือเอาอย่างนี้มาให้เขาลองเล่าเรื่องตลกให้เราฟังแล้วเราก็คอมเมนต์จะได้ดีขึ้นไหม
ลองเล่าให้กำนันฟังสักเรื่องสองเรื่อง
อีกสักทีเดี๋ยว
ถ้ากำนันข้ามเมื่อไหร่แสดงว่าคุณไปเล่าที่อื่นคนอื่นก็ต้องข้ามมุกคุณ
จริงลองเล่าดูก่อนมา
คือผมเป็นโรคหนึ่งอะครับที่ปวดหัวข้างเดียวที่เขาเรียกว่าไมเกรน
ไมเกรน
ผมก็เลยไปหาหมอหมอก็เลยให้ยาผมมากินหมอบอกว่าถ้ากินยานี้หมดแล้วเนี่ยคุณจะหายปวดหัวข้างเดียว
ก็ดีอะสิ
เฮ้ยแต่ปวดสองข้างแทน เป็นไงครับคอมเมนต์เลยฮะ
คอมเมนต์โอ้โหทำไม่ถูกเลย คอมเมนต์
ใจเย็นๆก็ถือว่าผ่าน
ผ่านอยู่
เฮ้ยมุกนี้ผ่านแล้วครับ
ผ่านไปคนอื่นเลยไม่ฟังแล้วคนนี้คือมันไม่ตลก
หลบเลยหลบ
หลบไปเลย
ถามจริงฮะท่านกำนันกับท่านรองเนี่ยมาทำอะไรครับเนี่ย
ไงผู้ช่วย
อ๋อผู้ช่วยฮะ
มาดูรถ
มาดูรถ
จะซื้อรถกำนันเขาจะซื้อมาเลยหนู
กำนันคะต้องไปหาลูกบ้านบ่อยๆใช่ไหมคะ
จ้ะ
หนูขอแนะนำเป็นรถรุ่นนี้เลยค่ะ All New Isuzu D-Max ค่ะ Cab 4 Pick Up 4 ประตูค่ะ ดีไซน์ภายนอกแข็งแกร่งดุดันโฉบเฉี่ยว ดีไซน์ภายในกว้างขวาง OR เหนือระดับด้วยวัสดุพรีเมียมเลยนะคะ รับสักคันไหมคะ
เอามาหนึ่งเลยแล้วก็เดี๋ยวแยกน้ำให้ด้วยเนาะ
แม่ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
กำนันตลกกับผมนี่ไง
เขาเป็นคนอย่างนี้
เป็นคนมีจังหวะ
หยิบเอานคร
มาแล้ว
มาทำไมถึงนี้ล่ะเนี่ย
กำนัน คือลูก แป๊บเดียวแป๊บเดียวลูก คือลูกผม
ไอ้ ร้องอะไรนักหนาเนี่ยกำลังจะคุยให้ ลุกไปเลย
ใจเย็นๆนะแล้วมีอะไรก็เล่าให้กำนันฟัง
มีอะไรให้ฉันช่วยจ้ะพ่อ
สวัสดีจ้ะกำนัน
จ้ะ
นี่ลูกสาวจ้ะ
ลูกสาว
ฉันถูกเมียทิ้ง
เฮ้ย
น่าสงสาร
เมียทิ้ง
จะ
ทิ้งมาจากชั้นไหน
ผมก็ไปที่อื่นหนีไปแล้ว
ทิ้งเราไป
ครับ
โธ่น่าสงสาร
และอย่างลูกผมยังไม่หย่านมเลยอ่ะ
อ๋อเราจะให้ฉันช่วยยังไงอ่ะจ๊ะพ่อ
คืออยากให้ลูกอ่ะดูดกำนันได้ไหมครับ ถูกใจใช่ไหมลูก
ดูดคนอื่นไม่ได้ต้องให้เขาไปดูดนมแม่เขาเองเป็นอย่างอื่นได้ไหมให้ช่วยอย่างอื่นได้ไหม
ไปตามหาแม่ไหม
อยากได้อะไรบอกพ่อ
แม่
อ๋ออยากได้เป็นแม่เป็นแม่แม่นะ
อยากได้แม่ ให้เป็นแม่
จ้ะ
แล้วต้องเป็นแม่ต้องทำยังไงอ่ะจ๊ะพี่
ก็มาเป็นเมียฉันก่อนไง ทีเนี้ยจะกลมกลืนเลยแหละ
อ๋อก็เนียนๆไป
ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลื่นไหลใช่ไหมจ๊ะ
แม่ นี่อะไรทั้งพ่อทั้งลูกเลยอะไรเนี่ยเราเป็นกำนันต้องช่วยลูกบ้าน
ใช่
ไอ้นี่ไม่ต้องถึงขั้นดูดนมแค่นั่งตักแล้วก็โอ้เด็กมันไป
นั่นแหละ
เอามานี่เอามานั่งตรงนี้นี่
มา ต้องคอยดูแลลูกบ้านนั่งตักลูกนั่งตัก
เดิน ไปนั่งตรงนู้นก่อนมานั่ง
เฮ้ยกำนันทำกับเด็กอย่างนี้ไม่ได้
นี่อย่างนี้ไงนี่ก็ไปอย่างนี้นั่งนี่ไง
เราเป็นกำนัน เออ
เฮ้ยติด
เอามา
ระแวงนะเว้ย ติดระแวงนะเว้ย
เงียบก่อนนะลูก
ไม่หยุดร้อง
มันหิวนมแหละ
ไอเด็ก มึงนี่
คิดถึงแม่
ฉันไหวแล้ว
รักรักมากๆเลยลูก หายยัง
เด็กอารมณ์ดีขึ้นแล้วเด็กอารมณ์ดีขึ้นแล้วนี่ถ้าดีแล้วพากันไปนั่งรอนู่นไปหนูไป
เอากลับบ้านอ่ะ
ไปพัก
ฮะ
เอากลับบ้านเลย กลับบ้านเลยออกกันออกเดินออกไปเลย
กลับไม่ได้กลับไม่ได้ นั่งก่อนนั่งเดี๋ยวแม่ก็มาหาที่นี่
ว่ารายการอื่นออกเดินกลับแล้วอันนี้ต้องอยู่อ่ะ
มันต้องอยู่พร้อมกันหมดสิ นั่งเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มา
ไม่มีอะไรพูดก็ไม่น่าให้นั่งหรอก
เด็กมันเที่ยว
เจ็บใจเว้ยที่รักพังเจ็บใจจังที่รักควายอกหักเว้ยแต่ไม่ตายมีอีกไหมเพรียวเพรียวชงมาเฮ้ยเพลงใหม่มา
เพราะนะ
นี่คุณไปเมาจากที่ไหนมาเนี่ย
เป็นอะไรทำไมไปกินเหล้าเยอะล่ะ
ฮะ
กำนันครับ ผมอยากจะไปตามหาเมียผม
ก็ไปแล้วมานั่งทำไมตรงนี้อ่ะ
ผมยืมเงิน 2,000 ครับ
โอ้โห
ผมยืมเงิน 2,000 กำนัน
นี่
2,000
เก็บ
ให้ช่วย
ตัวไว้
โอ้ย 2,000 จริงๆ
เผื่อเอาไปขึ้นรถ
ขอบคุณกำนันมากครับ
ไม่เป็นไรเลย
เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาอุเบกขา ขอให้เจริญเจริญนะครับอย่างนี้ต้องฉลองกิน อ้าว
หาอะไรอ่ะ
ผมหาย
อยู่นี่
อ้าว กำนันคุณขโมยเหล้าผมไปเพื่อ
ก็นี่ฝากไว้อันนี้ก็ถือให้
ใครฝากผมฝากตอนไหนกำนันอย่ามั่ว
นี่จริงๆแล้วเนี่ยเมาเลอะเทอะแล้วนะพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย นี่เข้าใจอะไรยากจริงๆเลยยืมตังค์ 2,000 แต่ก่อนจะหยิบตังค์เอาเหล้ามาฝากไว้แล้วมึงก็โวยวายบอกเหล้าหายมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยไปเอาตังค์ไปแล้วก็กลับบ้านไปซะกำนันก็ช่วยแล้ว
กลับบ้านไป
ผมจะตามหาลูกผม
ลูกหน้าตาเป็นยังไง
ลูกผมอ่ะชื่อจีจี้
จีจี้
ใช่
สูงขนาดไหน
ยาวประมาณขนาดนี้
โอ้ได้พ่อสูงได้พ่อยาวได้พ่อเดี๋ยวไปตามหาให้ไม่ต้องห่วงมาบอกกำนันนะเรื่องพวกนี้ไม่
ขอบคุณกำนันช่วยฉันด้วยนะ
ยาวๆมีลาย
มีลาย
ใช่
พ่อก็ไปช่วยเขา
ตรงขา เดี๋ยวไปหา
อยู่นี่เองเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะ ฉันละเบื่อเหลือเกิน วันๆเนี่ยดื่มแต่เหล้าดื่มแต่เบียร์ ถามตรงๆเลยแล้วกัน
มันมีดีกรี
ยังไม่ได้พูดเลย ฮะเขาบอกว่ากินกันเนี่ยเข้าทางปากแต่มันออกทางขา
เมาที่ขา
เมาที่ขาฉันเล่นเป็นอ่ะเธอ แหม
ไม่เล่นให้ถูกตั้งแต่ทีแรก
กินเดี๋ยวนี้ก็แปลกเหมือนกัน
กินยังไง
กินทางปากแต่เมาทางขา
กินที่ปาก
ขาขวาเนี่ยจะกลับบ้าน
ขาขวากลับบ้านขาซ้ายเที่ยว
ใช่ เนี่ยมึงก็เล่นเป็น เก่งกันทั้งนั้นเลยไม่ได้เฉิดฉายกันเลย
นี่เมียเหรอ
ใช่
เอาเมียกลับมาแล้วก็ดีเนี่ยแล้วลูกเอาลูกไปไว้ไหนจีจี้เขาถามหาจีจี้
นี่ไง
ฮะ
จีจี้
จีจี้นี่เป็นตัวเงินตัวทอง
นี่ลูกฉันจ้ะ
อย่าให้มาเกะกะแถวนี้ลูกเต้า
ไป
ไป
ฝากไว้ตรงนู้นไป
ฝากเลยแล้วกัน
อ่ะหนูรับฝากหน่อย
ฝาก
คุยกันตกลงกัน
กลับบ้านแล้วนะเธอ
ฉันละเบื่อจะตามเธอเหลือเกินเลยนะ
เคลียร์กันจบหรือยังเนี่ย
กำนัน คุยกับเมียฉันหน่อยนะ
ก็ดีๆกับเขาไปเถอะเขา
เฮ้ยเอาแล้ว เฮ้ยไอ้หนู
ช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วย
เฮ้ยเอาออกมา
เป็นไงครับคุณผู้ชม เล่นกันมาแต่หัวม้วน ทีมงานกระซิบบอกว่าตอนจบ ให้เอาตะกรวดกัดเป้า เป็นไงครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้บริษัทฮะ
อ๋อ เรียกว่าคมๆเลยนะคะ ลูกจบนี้เนี่ย
ซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.